อง เรื่องของผู้หญิงรับรองว่าคุณอยากรู้ ใหม่แป้งผสมรองพื้น Clear Smooth Extra จาก Maybelline New York ทำประกันสุขภาพกับบูพาโทร 022328555
ไอศครีมนี่เป็นของชอบของทุกครอบครัวจริงๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่จะอายุเท่าไหร่วัยอะไรก็ชอบกันหมด
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าเขามีการจัดงานไอศครีม festival เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีไอศครีมกว่า 200 รสชาติ ให้คุณได้กิน โอ้โห มันคือสวรรค์เนาะ
ใช่
นี่วันก่อนนะน้องจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเขาก็ไปทำข่าวมานะ
ค่ะ
เอามาฝากพวกเราคือโหตายแล้วเอามาดูตอนนี้ก็อยากกินมากอะสิเขาก็จัดกันที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะก็มีงานมีไอศครีมหาทานยากหลายรสอย่างเช่น ไอศครีมกุ้งสดเป็นไงหรอ
อยากชิม
จะมีเนาะ
แปลกดี
นะ ไอศครีมเนี่ยซอเบตดีท็อกซ์นะ
เออ
รสไข่ปลาคาเวียร์อย่างเงี้ย
เออ
ตายอยากลองอะว่ามันยังไงเนาะ มันจะแพงที่สุดไหมเนี่ย เนี่ยรสกุหลาบแบบว่ากลิ่นหอมชื่นใจเนาะ
โอ้ หอมค่ะ
ว่าอันเนี้ยซอเบตไวน์แดงพันช์นะคะ
โอ้
โอ้โหแต่ละอย่างรสเต้าหวยน้ำขิง
อืม
เหมาะสำหรับคน
เต้าหวยน้ำขิง
มี
ชอบทานเจและน้ำ
ยินดีมากค่ะยินดี
พี่
ขิง
ค่ะ
ปุ้ยชอบ
น้ำ
ยินดี
มาก
ขิง
มาก
นี่ละกี้รสหมึกดำเห็นไหมดำๆมาเลยอะ
อุ๊ยอันนี้อยากลองสุด
ลาเวนเดอร์ด้วยเหรอ
ละกี้อะไรลาเวนเดอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนาะมันต้องมีกลิ่นหอมอะแล้วคือดิฉันเคยไปงานเขาบินนะเขาก็เหมาแบบว่ากินรู้สึกว่า 149 บาท
สวัสดีครับ
แล้วก็กินเท่าไหร่ก็ไม่อั้นอะ
โอ้คุ้ม
แต่ก่อนเรากินไป2ลูกก็จะจุกแล้วนะ
วันนั้น
จริงๆเลยก็นั่งกินไปสิตัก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 ไปแต่ว่าเขาก็จะมีร้านไอศครีมมาเยอะแยะหลายแบรนด์คุณชอบไปไหนคุณก็ไปเลือกซื้อกันไปและหนึ่งในนั้นนะมีแบบนักร้องคุณตูน
ค่ะ ค่ะ อืม
AF3
ค่ะ
ได้ยินว่าเขาว่าเปิดร้านไอศครีมเหมือนกันเขาก็ไปร่วมงานในไอศครีมนี้ด้วยเอาไปฟังเสียงน้องตูนกันค่ะ
อ่า
สวัสดีครับสาวๆรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงนะครับ ผมตูนนะครับ ตูนอยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มาทานไอศครีมกันนะครับ ที่งานไอศครีม festival นะครับ ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะมีตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 20 นี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับใครที่แวะเวียนมาหาตูนที่ร้านไอศครีมการ์ตูนเนี่ยครับร้านเนี้ยนะครับเดี๋ยวตูนจะอยู่ขายทุกวันเลยนะครับ แวะเวียนกันมานะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบายจิ้ว
เจ้าของร้านเขาก็บอกเขาอยู่ทุกวันนะคะก็ใครชื่นชอบรับประทานไอศครีมก็ไปกันได้ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะมีถึงวันที่
ค่ะ
20 กันยายนนี้ค่ะขอบคุณน้องๆคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อ้าว